ที่ล้ำค่า
อะไรกันน่ะ ฮะ
<laughs> คิดว่าเป็นเด็กคงไม่มีอะไรแต่ว่าไม่มีทางหนีรอดหรอกเอาเมล็ดทานตะวันที่ศาสตราจารย์โกะให้มาส่งมาซะดีๆ
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่มีทางหรอก หน้ากากแอคชั่นแซด
หน้ากากแอคชั่นแซดอย่างนั้นเหรอเฮ้ย
ยา
ยา
ยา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 
เฮ้ยหน้ากากแอคชั่นแซด
แซดเหรอ แค่หน้ากากแอคชั่นธรรมดาเท่านั้นไม่ใช่เหรอ
หืม
นี่
หน้ากากแอคชั่นแซดปรากฏกายแล้ว
โอ้โหยอดไปเลยนะกับแอคชั่นแซดยอดยอดยอด
แย่จังเลยมัวแต่ซื้อของจนเพลินเลยเวลากลับบ้านไปเยอะเลยเนี่ย
เงินบาทนี้เราไปทำอะไรมาแม่
อ๋อก็ไปซื้อของมานิดหน่อยนะจ๊ะ
ว้า ไปที่ร้านซาโตโคโคโนโรโดมานี่นะที่ผมไป คนเดียวแล้วแอบไปอย่างนี้ขี้โกง
เหรออะไรกันเนี่ยแม่ไม่ได้ตั้งใจอย่างนั้นสักหน่อยนะ
ขี้โกงขี้โกงขี้โกงทั้งที่ผมอยากจะไปด้วยแม่นี่แย่มากเห็นแก่ตัวหน้าอกไข่ดาวใช้ไม่ได้น่องโตขาลีบอ่ะ
นี่จะพูดเกินไปหน่อยละมั้ง
ไม่ได้เห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวขี้โกงขี้
ใช้ไม้ตายเลยก็แล้วกัน
แม่ขี้โกง
ให้ชื่อว่าตาย
ไม่เอาเห็นแก่ตัว
แผนพิชิตอารมณ์ นี่ไงเลยจ้าจันจัน อะไรเอ่ย
โอ้ย กางเกงในหน้ากากแอคชั่นแซดด้วยอ่ะ
<laughs> ใช่เลยล่ะ character หน้ากากแอคชั่นแซดที่กำลังเป็นที่นิยมสุดๆยังไงล่ะจ๊ะเนี่ย
โอ้โห
<laughs> ตามที่ได้ยินมาเขาว่าตอนนี้เด็กที่มี character เนี่ยเตะท่าได้สบายเลยนะที่โรงเรียนอนุบาลใช่ไหมล่ะข่าวเรือนั้นจริงหรือเปล่าล่ะจ๊ะ
โอ้โห แม่ครับแม่สุดที่รักแม่ใจกว้างขวางมากเลย
ไอ้จ้าจ้ารู้แล้วออกไปค่ะมันจะกระจีนะนี่ออกไปสิ
สาธุ ต้องไว้บูชาแม่ครับแม่ครับเฝ้าไว้หน่อยนะ
อะไรจ๊ะ
กางเกงในผมมาสิเฝ้าไว้อย่าให้ใครขโมยไปเด็ดขาดนะแม่นะ
โถลูกใครเขาจะเข้ามาขโมยแล้ว
และผมจะรีบกลับมารอเดี๋ยวเดียวนะครับ รอนานไหมครับคุณกางเกงใน ถ่ายรูปเก็บไว้นี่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 ดีมากเลยทำหน้าอย่างนั้นนะงามมากเลย
อ๋อโถเอ้ยนี่ของอย่างนั้นไม่ต้องถ่ายก็ได้เสียฟิล์มเสียดายค่าอัดล้างเข้าใจไหม
ฮะ
แล้วก็อีกอย่างนะตอนเอาไปล้างที่ร้านถ่ายรูปถ้าเขาเห็นรูปอย่างนั้นเข้าน่ะมันน่าขายหน้าไม่ใช่เหรอลูก
หน้าที่มีรอยย่นของแม่เวลาถ่ายใกล้ๆหน้าอายมากกว่าถ่ายกางเกงในอีกอะ
ฮะ เมื่อกี้พูดว่าอะไร
ไม่ได้พูดไม่ได้พูด แม่น่ะบ่นอยู่เรื่อยเลยเอาไปข้างนอกดีกว่าเบื่อ
เข้าใจแล้วนะเอากล้องไปเก็บให้เรียบร้อยด้วยล่ะ
ขอโทษนะครับช่วยกดชัตเตอร์ให้หน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้สิครับได้เลยเหรอ อ้าว
เออจะว่าไปแล้ว เมื่อกี้ชินจังดูเหมือนจะไปทางประตูหน้าบ้านนี่นะ
เอาละพร้อมหรือยังถ่ายเลยนะ
เชิญเลยครับ ชีส
อื
เนยชีสละลาย
ม โอ้โห
ชินโนสุเกะ
โอ้โอ้
จะบ้าตายละสายตาหน่อยเดี๋ยวก็เป็นอย่างนี้ทุกทีเลยฮะ
แม่ครับแม่ซื้อตู้เซฟเหอะตู้เซฟตู้เซฟตู้เซฟ นี่ถ้าไม่เก็บรักษาไว้ให้ดีแล้วก็เดี๋ยวหายอ่ะ
เก็บกางเกงในไว้ในตู้เซฟเนี่ยมันเพื่ออะไรกันล่ะลูกนี่ลูกกางเกงในเนี่ยนะเอาไว้ใส่มันจะมีค่าก็ต่อเมื่อใส่มันเข้าใจไหม
เอาไว้ใส่เหรอ
ใช่
แล้วใครเป็นคนใส่เหรอไม่เอาหน้าแม่ได้เลยอายุปูนนี้แล้วอย่าใส่เลยนะใส่ไม่ได้หรอก
โธ่ไม่จะไปใส่ได้ยังไงล่ะลูกนั่นแหละลูกน่ะใส่เข้าไป
ฮะ
ลูกจะต้องเป็นคนใส่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อผมนี่เหรอที่จะใส่กางเกงในนี่
โอ้ยทำอะไรเวอร์ซะไม่มีอ่ะ
เอาล่ะต้องอาบน้ำให้ตัวสะอาดก่อนแล้วค่อยมาใส่กางเกงใน
ไม่นะ
กลับมาแล้วจ้า
กลับมาแล้วเหรอคะ
ฮะ เย็นนี้แกงกะหรี่เหรอดีจังเลยท้องร้องจอกๆแล้วล่ะ
งั้นก็กินก่อนอาบน้ำสิคะชินจังพ่อกลับมาแล้วรีบออกมาจากห้องน้ำได้แล้วลูก
ต้องรีบล้างก้นให้สะอาดถ้ามีอึติดที่กางเกงในตัวเก่งแล้วแย่เลยเสียดายของอุ้ยถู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 
น่ากินจังเลยนะ
ใช่ไหมล่ะคะ ชินโนสุเกะพอได้แล้วรีบออกมาเร็วๆลูก
โอ้ถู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 
<laughs> อย่างนี้นี่เองเพราะอย่างนั้นเจ้าชินสุเกะถึงได้อาบน้ำนานขนาดนี้
ก็ใช่นะสิคะเป็นเด็กที่มีความสุขจริงๆ
ช่างเถอะนะ งั้นเราก็ปล่อยให้ลูกมีความสุขนานๆเลยดีมะ
งั้นเหรอคะถ้าอย่างนั้นกินกันก่อนเถอะนะคะ
ถ้างั้นกินกันเลยก็แล้วกันนะ อืม อร่อยอร่อย
พ่อครับพ่อครับพ่อครับดูหน่อยดูหน่อยมีอึติดที่ก้นป่ะ
อยู่นี่ไม่ต้องมาโชว์ขนาดนี้หรอกมาดูตอนกินแกงกะหรี่ได้ยังไงโถ่เอ้ย
นี่ลูกทำไมทำอย่างนี้สกปรก
โอ้ยโอ้ยไม่รู้เป็นไงผมรู้สึกวิววิวจะเป็นลม
โอ้
ก็อาบน้ำอุ่นนานขนาดนั้นน่ะรีบๆเช็ดตัวเร็วๆเข้าแล้วก็รีบใส่กางเกงในเร็วไปเลย
กางเกงในกางเกงในเหรอโอ้ กางเกงในหน้ากากแอคชั่นเซ็ต เฮ้ยกลัวยังไงก็ไม่รู้ตื่นเต้นใจเต้นเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยจะใส่แล้วนะ โอ้ยกลัวกลัวจริงๆเลยกลัวยังไงไม่รู้
แม่บอกให้รีบใส่เร็วๆเข้า
จึ๊บ ใส่ได้แล้ว เออ action ถ่ายรูป action
เอาละถ่ายให้แล้วนะ
ทีนี้คงจะพอใจแล้วใช่ไหมล่ะ รีบใส่ชุดนอนเร็วๆเข้าลูก
เออ
ก็ลูกไม่ดีเองฉี่รดที่นอนเองนี่นา รีบใส่กางเกงในตัวอื่นเร็วๆเข้าจะได้ไปโรงเรียนแล้วเร็วไป
จบครับ ตอนกางเกงในลอยไปแล้ว เร็ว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 รีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อย ผู้ใหญ่มาเฟียกรุณาวิ่งให้ไวกว่านี้หน่อยสิครับเร็ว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 เข้าเร็วเร็ว